สำหรับในตัวอย่างนี้ครับเราก็จะมาทำความรู้จักนะครับกับการใช้ for นะครับในภาษา Python นะครับ ซึ่งเราก็จะทำการศึกษาการใช้ for พื้นฐานของ Python ดังนี้ ตัวอย่างนี้ก็จะนะครับชื่อว่า example for นะครับครับภาษา Python นะครับก็มีรูปแบบ for นะครับที่อาจจะดูแตกต่างจากภาษาอื่นเล็กน้อยนะครับ โดยที่จะใช้คำสั่ง for เช่นเดียวกับภาษาอื่นนะครับ แต่รูปแบบของการวนรอบนั้นจะไม่มีการกำหนดค่า initiate หรือว่าค่าเริ่มต้นในการวนรอบ หรือว่าการกำหนดการเพิ่มจำนวนรอบนะครับ โดยที่ Python นั้นจะทำการใช้นะครับกรณีที่วนรอบที่เป็น integer ก็จะใช้ฟังก์ชันหรือว่าคำสั่ง length นะครับ length หก นะครับ และทำการ print x นะครับ การวนรอบก็จะเริ่มจากรอบที่ ศูนย์ ถึงรอบที่ทำการเพิ่มค่าโดยอัตโนมัตินะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ โดยที่จะทำการเพิ่มรอบจาก ศูนย์ นั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างของการใช้ for x นะครับ for x in range นะครับ และทำการ print ค่า x ออกมา วนรอบนะครับในส่วนของ y นะครับ for y in ปราสาทซอฟนะครับ ข้อมูล string ตัวนี้นะครับก็จะทำการวนรอบนะครับ และทำการแสดงผลค่าของตัวอักษรออกมานะครับ รอบแรกก็จะเป็นการวน p นะครับ r a s a n เป็นต้นนะครับ ซึ่งการใช้ for ของภาษา Python นั้นนะครับ for ตามด้วยค่าของตัวแปรนะครับ แล้วก็ in นะครับ in แล้วก็เลือกของประเภทข้อมูลที่จะใช้ในการวนรอบนะครับ ซึ่งโครงสร้างถ้าเป็นภาษาอื่นก็จะเป็นปีกกาเปิดปีกกาปิดนะครับ แต่ว่าภาษา Python นั้นก็จะเป็นเครื่องหมายโคลอนนะครับ เมื่อทำการสั่งให้วนรอบก็จะมาทำคำสั่งนะครับ หลังจากเครื่องหมายโคลอน และทำการเพิ่มค่าจำนวนรอบให้โดยอัตโนมัตินั่นเอง และนี่คือรูปแบบพื้นฐานของการใช้ for ใน Python ครับ